นี่ค่ะ ยายก็จะใส่น้ำนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ น้ำ แล้วก็เครื่องแกงยายมีพริกตะไคร้หอมค่ะ ปั่นรวมกันหรือตำรวมกันนะคะ แล้วก็ พอให้เขาเดือดนะคะ แล้วยายก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำปลาร้าที่ยายตั้งไฟต้มไว้แล้วนะคะ ยายก็จะมาใส่ในหม้ออ่อมยายนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดสักครู่นะคะ ให้เขาเดือดแล้วเราก็จะใส่ เนื้อหรือปลาหรืออะไรที่เรา จะทำหรือที่เราชอบกินนะคะ วันนี้ยายจะใส่หมูนะคะ นี่ค่ะ ยายก็จะใส่หมูลงไปนะคะ พอใส่หมูลงไปเสร็จพอให้หมูสุกสักหน่อยเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ยายก็จะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ผักขยงค่ะ เราก็ใส่ผักอะไรที่เรามีนะคะ แต่คนคนอีสานส่วนมากจะใส่ผักชีลาว แล้วก็ ผักขยงค่ะ ต้นหอม นะคะ แล้วก็ใบหัวเอ่อใบ ผักอีตู่นะคะ จากนั้นยายก็จะปรุงรสนะคะ ปรุงใส่น้ำปลา เพราะว่ายายใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว ใส่น้ำปลาใส่อะไรอีกหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเขาก็ไม่เค็มค่ะ นี่ค่ะ พอดียายมีผักกะหล่ำด้วย ยายเลยไปเอามาใส่ ยายก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ เพื่อความหอมของเขาค่ะ บางที่เขาก็ไม่ใส่นะคะ แต่บ้านยายใส่ ต้มเข้าไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ ไปไทยหลังกับยายนางค่ะ มากินข้าวกันค่ะ วันนี้ยายนางกินข้าวกับอ่อม อ่อมหมูใส่ผักกระแยงค่ะ แล้วก็ ยำปลากระป๋องค่ะ กับข้าวเหนียว แล้วก็ผักตับ เยอะแยะเลยค่ะ ของเหลือ อันนี้ก็เหลือจากก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็เหลือ <laughs> เหลือจากเมื่อวาน ค่ะ มากินกันค่ะ อือฮึ สบายดีกันทุกคนนะคะ yainang กินของฝรั่งมาเยอะแล้วค่ะ กินผลไม้มาเยอะแล้ววันนี้กินของลาวๆมั่ง <laughs> วิธีทำyainangลงให้แล้วนะคะ วิธีทำอ่อมเนี่ยมีหลายวิธีค่ะแต่ละคนมีวิธีของตัวเองนะคะ ยายก็ทำวิธี แถวบ้านยายค่ะ แต่ทำออกมาก็อร่อยนะคะ <laughs> อืม เอาผักมากินแก้มมันนี่ค่ะ แก้มอะไรอะ ยำปลากระป๋อง เสียดายก็ต้องกินไปเรื่อยๆค่ะจนจนเขาหมดอ่ะ อืม มากินด้วยกันค่ะ เนาะ หอมผักกระแยง ผักกระแยงกับปลาร้าเข้ากันเข้ากันค่ะ แล้วก็หวานน้ำผัก ผักกระหล่ำที่ยายใส่นะคะ มันก็จะเป็นมะระขี้นก ถ้าลูกอ่อนๆเขาก็ไม่ขมค่ะถ้าลูกแก่ๆเขาขมขม อันนี้เป็นผัก Denmark ค่ะ เขาอยู่ในตระกูลเดียวกับพวกกะหล่ำเพราะเขาจะกลิ่นคล้ายๆกันยายว่า คนไทยบางคนหรือว่าตัวยายเองเนี่ย เอามาผัดเอ่อผัดเหมือนผักบุ้งไฟแดงค่ะ ภาษา Denmark เขาจะเรียก rosenkål โคนโรส rosenkål อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะเป็นออกค่อนข้างกลิ่นจะฉุนๆเหมือนเออ เหมือน เหมือนคะน้าปนกะหล่ำนะคะ คนแดนเขาจะเอามาต้มต้มแล้วก็ไปผัดกับเนย แล้วก็เอามากินกับพวกเนื้อนะคะ คนไทยเราก็จะเอามาจิ้มแจ่ว <laughs> อืม ต้มกินกระแจวก็หวานค่ะเขาจะออกหวานเวลาต้มเขา ถั่วลันเตาเนี่ยก็กรอบกรอบ เขาสดเขากรอบค่ะ อือฮึ อือฮึ ที่แพงก็จะมีเจ้านี้ค่ะ กำหนึ่ง ยี่สิบคนหนึ่งร้อยบาทได้ไม่ถึงกิโล อืม สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ยี่สิบเอหนึ่งร้อยบาท แพงมาก แต่ต้องกินเขาค่ะเพราะว่าเขามี ประโยชน์มากเลยค่ะก็ต้องกินบ้าง หวานหวานค่ะกรอบมากเลย มะระขี้นก กิโลละห้าสิบค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้กำหนึ่งนะคะโหระพา ตกเอ่อ แปดสิบบาทค่ะ สิบแปดคน ราวๆนั้น แต่ของยายปลูกเอง <laughs> อร่อยค่ะ ปิดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาจะเย็น อยากกินอันนี้ให้มันหมด กลัวมันเสีย นี่แหละค่ะ อืม <laughs> เข้ากันเข้ากันค่ะ ต้นหอมกับ ยำอะ ในยำก็มีหอมแดงนะคะ <laughs> เอานี่หอมนี่แก้มอีก อืม อืม ชื่นใจค่ะ เจอกับยายใหม่นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ร่ำรวยทุกคนค่ะ